บทที่ 116 ชาวบ้านถูกล่อลวงพวกเขาไม่กล้าแตะต้ององครักษ์ของศาลาว่าการ แต่พวกเขาไม่มีภาระทางจิตใจที่จะจัดการกับตระกูลซุนพวกเขาเดินเข้าไปในบ้านของซุน และยืนอยู่ที่ลานบ้านของซุนจ้องมองไปที่ซุนเย่ซวนและซุนหมิงซื่อที่กำลังจัดการกับเหยื่อของพวกเขา ซุนหยวนเจี๋ยและซุนหลิงหยูไปที่ภูเขา แต่ยังไม่กลับมามีเพียงผู้หญิงที่อ่อนแอสองคนที่เหลืออยู่ในครอบครัว ชาวบ้านมีความมั่นใจมากขึ้นและมองไปที่แม่และลูกสาวของตระกูลซุนด้วยสายตาที่คำนวณ คุณต้องการทำอะไร ซุนหมิงซื่อขี้อายแต่ในฐานะแม่ไม่ว่าเธอจะกลัวแค่ไหนเธอก็จะยืนอยู่ต่อหน้าลูกๆของเธอ เธอมองดูผู้คนในหมู่บ้านอย่างระแวดระวัง ซุนหมิงซื่อเหยื่อเป็นของทุกคน ครอบครัวซุนของคุณต้องการจับมันเป็นการส่วนตัว คุณถามความคิดเห็นของทุกคนแล้วหรือยัง หูต้าไห่พูดอย่างตรงไปตรงมา ถูกต้องเหยื่อเป็นของทั้งหมู่บ้านของเรา ตระกูลซุนของคุณใจร้ายมาก คุณย้ายมันไปที่บ้านของคุณเองจริงๆ หมู่บ้านหูเจียไม่ต้อนรับคุณคนนอก หูต้าเหอกล่าว เราอดทนต่อตระกูลซุนของคุณมามากแล้ว ตระกูลซุนของคุณเนรคุณเกินไปส่งมอบเหยื่อให้เรา และเหตุการณ์ในวันนี้จะถูกปฏิบัติราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น มิฉะนั้น ก็ออกไปจากหมู่บ้านหูเจีย ซุนเย่ซวนฟังคำพูดของพวกเขา ใบหน้าเล็กๆที่สวยงามก็มีน้ำค้างแข็งด้วยความเฉยเมย เธอเล่นกับมีดเล่มใหญ่ในมือและพูดเบาๆ คุณต้องการเหยื่อของเราหรือไม่ อะไรเป็นของครอบครัวคุณเหยื่อถูกเลี้ยงตามธรรมชาติและภูเขาเป็นของหมู่บ้านตระกูลหูของเรา พวกมันเป็นของหมู่บ้านตระกูลหูของเรา และเป็นของชาวบ้านทั้งหมดของเรา ไม่ใช่ตระกูลซุนของคุณ หูหลี่กล่าว หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วเหยื่อเกิดมาพร้อมกับธรรมชาติคุณสามารถล่าและฆ่าได้ตามต้องการ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะปล้นตระกูลซุนของเราได้ หากคุณคิดว่าฉันผิด คุณสามารถขอคำอธิบายกับองครักษ์ของศาลาว่าการได้ พวกเขายังอยู่บนภูเขา จะขอความเป็นธรรมเมื่อเขาผ่านหมู่บ้านของเราในภายหลัง ซุนเย่ซวนพูดอย่างเกียจคร้าน ถ้าเขาเห็นด้วยกับคุณฉันจะแบ่งเหยื่อให้คุณ ถ้าเขาไม่ตกลงไม่เห็นด้วยกับคุณ ฉันทำได้เพียงรายงานคุณไปยังที่ว่าการอำเภอ และขอให้ท่านชิงเทียนรักษาความยุติธรรมให้กับครอบครัวซุนของเรา เกิดอะไรขึ้น ซุนหยวนเจี๋ยและซุนหลิงหยูขับเกวียนวัวกลับบ้าน และมีเหยื่อ7 หรือ 8 ตัวอยู่บนเกวียนวัว ดวงตาของชาวบ้านกลายเป็นสีแดงเลือดมากยิ่งขึ้น บ้านของตระกูลซุนเต็มไปด้วยเหยื่อและพวกมันหลายสิบตัวถูกวางไว้ใต้ชายคา โดยไม่คาดคิดพวกเขายังคงย้ายเหยื่อมาไว้ในบ้าน บ้านของพวกเขาไม่มีแม้แต่น้ำมันและน้ำ หากพวกเขารู้ว่ามีเหยื่อเกือบ100ตัวแฝงตัวอยู่ในพื้นที่ของซุนเย่ซวน พวกเขาจะอิจฉาริษยาหรือไม่ แต่นี่เป็นความลับแม้แต่ตระกูลซุนก็ไม่รู้และยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะรู้ เมื่อซุนหยวนเจี๋ยและซุนหลิงหยูกลับมา ความเย่อหยิ่งของชาวบ้านก็ลดลงไปมาก หูเหวยที่เงียบมาตลอด ออกมาในเวลานี้และยิ้มให้ซุนหยวนเจี๋ย พี่ซุนไม่มีอะไรผิดปกติ ฉันเพิ่งได้ยินเรื่องตื่นเต้นในครอบครัวของคุณ และฉันก็กลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น บังเอิญเจอก็เลยแวะมาดู แต่พี่ซุนขอพูดนิดนึงเหยื่อเยอะขนาดนี้น่าเสียดายที่ปล่อยให้เหม็นจะให้ชาวบ้านช่วยคุณได้อย่างไร คุณเห็นไหมครอบครัวของคุณไม่มีแม้แต่ที่พัก มันไม่สะดวกเกินไป ใช่พี่ชายหยวนเจี๋ยบ้านของเราสามารถใส่ได้เรายินดีต้อนรับย้ายสิ่งของของคุณไปที่บ้านของเรา ใครบางคนพูดอย่างหน้าด้าน คูซุนเย่ซวนเยาะเย้ยและพูดกับซุนหยวนเจี๋ยพ่อ ชาวบ้านเพิ่งบอกว่าเหยื่อเป็นของทุกคนและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลซุนของเรา ให้เราส่งมอบเหยื่อ แววตาเยาะเย้ยฉายแววในดวงตาของซุนหยวนเจี๋ย เขามองไปที่หูเหวยอย่างผิดหวัง รู้สึกสูญเสียในใจ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยคิดถึงใคร ไม่เคยคิดที่จะตกไปอยู่ในมือของเขา หรือเขาประมาทเกินไปคิดว่าชาวนานั้นเรียบง่ายไม่เคยคิดว่าพวกเขาก็มีอุบายเช่นกัน ความผิดพลาดนี้ทำลายชีวิตลูกสาวของเขา ฉันเสียใจจริงๆ หากคุณมีข้อโต้แย้งใดๆ มาคุยกับองครักษ์ซูกันเถอะ เขาเป็นคนเที่ยงธรรมและยุติธรรม หากคุณไม่เชื่อคำพูดของตระกูลซุน คุณจะไม่เชื่อคำพูดของเขาเลยใช่ไหม ซุนหยวนเจี๋ยพูดอย่างเย็นชา บทที่ 117 นี่คือสิ่งที่ซุนเย่ซวนหมายถึง ซุนเย่ซวนขี้เกียจเกินกว่าจะสนใจชาวบ้านที่โง่เขลาเหล่านี้ และเธอไม่มีอารมณ์จะจัดการกับพวกเขาด้วยซ้ำ สิ่งที่คนในยุคนี้กลัวที่สุดคือขุนนาง และบังเอิญว่าซูเจียหยุนอยู่ที่นี่ และเขาสามารถแก้ปัญหาของครอบครัวซุนของพวกเขาได้ ดังนั้นทำไมไม่ทำละด้วยการป้องปรามของเขา ฉันเชื่อว่าพวกเขาสามารถยับยั้งตัวเองได้เล็กน้อย ไม่ว่าจะยุคไหนเบื้องหลังก็มีความสำคัญมาก พี่ซุนพี่ไม่ต้องทำหรอก เราเป็นชาวบ้านด้วยกัน เราจัดการเรื่องของตัวเองได้ และมันคงเป็นเรื่องน่าอายสำหรับทุกคนในที่ว่าการ หูเหวยพูดด้วยใบหน้าบูดบึ้ง เรื่องนี้ใครถูกใครผิดเราพูดอะไรไม่สำคัญควรมอบให้รัฐตัดสิน คุณไม่กล้าไปพบพวกเขา คุณผิดเพราะคุณรู้ว่าคุณไม่มีเหตุผล ซุนหยวนเจี๋ยมองไปที่หูเว่ยด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่ง ตระกูลซุนของเราอดทนกับเรื่องไร้สาระของคุณมาหลายครั้ง แต่หุ่นดินเหนียวยังมีอารมณ์ฉุนเฉียว ดังนั้นอย่ามากเกินไป โอหยางอี้ฟานเดินเข้าไปพร้อมกับเหยื่อบนไหล่ของเขา เมื่อเห็นชาวบ้านมารวมตัวกันที่นี่ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกระวนกระวายใจเขาตะคอกอย่างเย็นชาและเหวี่ยงมีดเล่มใหญ่ เพียงเพื่อที่จะเห็นมีดเล่มใหญ่พุ่งเข้าใส่เท้าของหูเว่ยอย่างแรง ทุกคนมองไปที่มีดเล่มใหญ่ที่ส่งเสียงร้องเบาๆด้วยความสยดสยอง หากตอนนี้เบี่ยงออกมากกว่านี้เล็กน้อย มีดเล่มใหญ่คงเสียบเข้าที่เท้าขวาของหูเว่ยแล้ว ผู้ชายคนนี้ทำได้ทุกอย่างจริงๆ เหงื่อเย็นๆไหลออกมาจากหลังของหูเว่ยเขาหดคอลงและความกลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ปกติจะสงบของเขา เขาพูดอย่างแห้งๆว่า น้องชายคุณจะเข้าไปยุ่งในธุรกิจของคุณเองหรือไม่ ฉันเอาเหยื่อเหล่านี้ไปไว้ในบ้านของซุน คุณต้องการที่จะปล้นฉันคุณถามความคิดเห็นของฉันหรือไม่ โอหยางอี้ฟานพูดอย่างเย็นชา คุณคิดว่าคุณกำลังเข้าไปยุ่งกับธุรกิจของคุณเองหรือไม่ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง พวกเขาไม่ได้คิดถึงด้านนี้และพวกเขาก็ติดขัดนิดหน่อยจริงๆ หากพวกเขาจากไปเช่นนี้ พวกเขาจะเสียหน้าและพวกเขาจะสามารถเงยหน้าขึ้นมองตระกูลซุนในอนาคตได้หรือไม่ ถ้าคุณไม่ออกไปคุณวางแผนจะฉกของของนายพรานจริงๆเหรอ ไม่มีเหตุผลใดที่เหยื่อของนักล่าจะถูกแจกจ่ายให้กับผู้คนในหมู่บ้าน และแม้ว่าจะมีการรายงานไปยังศาลาว่าการ มันก็ไม่มีเหตุผลสำหรับพวกเขาเช่นกัน พี่เหวยไปกันเถอะ องครักษ์พวกนั้นกำลังมาที่นี่ หูจุนที่เฝ้าอยู่ข้างนอกพูดใส่หูของหูเหวย หูเหวยไม่เต็มใจแต่เขารู้ดีถึงสถานการณ์ปัจจุบันเสมอ และเขาสามารถกลืนกลิ่นปากนั้นได้ไม่ว่าเขาจะไม่พอใจแค่ไหนก็ตาม เขายกยิ้มอย่างอ่อนโยนอีกครั้งและพูดว่า ฉันจะพูดว่า ตระกูลซุนหยุดล่าสัตว์ไปนานแล้ว ทำไมมีเหยื่อมากมายขนาดนี้ ฉันคิดว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ฉันจึงพาชาวบ้านมาดูสถานการณ์ที่บ้าน เพราะเป็นห่วงครอบครัวซุน ในเมื่อไม่มีอะไรผิดปกติเรากลับกันเถอะ หูเหวยพูดและทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่มีความสุข ของยังไม่มาจะทิ้งทำไมแม้ว่าคุณจะใช้การปล้น ก็ควรปล้นบางส่วนแล้วกลับไป คนส่วนใหญ่ไม่ได้ลิ้มรสน้ำมันและน้ำเป็นเวลาหลายปี แม้แต่ครอบครัวที่มีสภาพดี คนใช้แรงงานหนักยังได้ลิ้มรสเนื้อมันเมื่อครึ่งปีก่อน และหญิงชราและอ่อนแอคนอื่นๆ ก็สามารถกินได้แต่ผักแห้ง ซุนเย่ซวนไม่สนใจเด็กๆที่มองเธออย่างมีความหวัง เธอเป็นคนที่ใจอ่อนง่ายแต่ข้อสันนิษฐานคืออีกฝ่ายคู่ควรกับความใจอ่อนของเธอ ถ้าคุณรู้แค่วิธีปล้นของคนอื่น เธอก็ควรจะเลี้ยงสุนัขตัวนี้แทน อย่างน้อยสุนัขก็ยังเฝ้าบ้านและจงรักภักดีต่อเจ้าของได้ และมนุษย์บางคนเลวยิ่งกว่าสุนัข ทำไมเธอถึงเอาเนื้อที่เธอไม่สามารถแม้แต่จะกินไปให้ผู้ชายที่ไม่เก่งเท่าสุนัขกินได้ ซูเจียหยุนนำคนของเขาไปที่ลานบ้านของตระกูลซุนและชาวบ้านในหมู่บ้านหูเจียก็ออกไปจากที่นี่ ทั้งสองกลุ่มพบกันที่ประตูและชาวบ้านไม่ได้ออกไปและพวกเขาก็ไม่อยากออกไป ในท้ายที่สุดหูเหวยนำชาวบ้านหลบซูเจียหยุนและให้คนอื่นๆเข้ามาก่อนจากนั้นพวกเขาก็ออกไปจากบ้านของซุน เมื่อชาวบ้านเห็นองครักษ์เหล่านี้พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ บทที่ 118 ดวงตาของซุนเย่ซวนเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามเธอได้เห็นธาตุแท้ของชาวบ้านเหล่านี้แล้ว และรู้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะคลื่นลูกใหญ่ได้ ดังนั้นเธอจึงไม่เคยเอาจริงเอาจังกับความคิดเล็กๆน้อยๆของพวกเขา ถ้าพวกเขาพูดอะไรดีๆเธออาจจะอารมณ์ดีและโยนเหยื่อที่ไม่ต้องการให้พวกเขาชิมแต่พวกเขาเนรคุณ คุณอาซุนเข้าไปหาชาดื่มกันเถอะอากาศร้อนคอฉันแทบจะเป็นควันอยู่แล้ว องครักษ์พูดด้วยรอยยิ้ม เชิญเข้ามาได้โปรดเข้ามาคุณเป็นแขกผู้มีเกียรติปกติเราไม่สามารถเชิญคุณได้ แล้วทำไมคุณถึงสุภาพกับเราซุนหยวนเจียยิ้มอย่างเต็มใจ เมื่อเห็นซูเจียหยุนเข้ามาซุนเย่ซวนก็เสนอชาและของว่างอย่างกระตือรือร้นเพื่อทำความรู้จักกับเพื่อน เธอหันศีรษะและเห็นโอหยางอี้ฟานยืนอยู่ที่นั่นและกวักมือให้เขานั่งลง โอหยางอี้ฟานไม่ต้องการจัดการกับซูเจียหยุนและคนอื่นๆและกำลังวางแผนที่จะจากไป แต่พบว่าองครักษ์หลายคนกำลังมองซุนเย่ซวนด้วยสายตาที่ร้อนแรงมาก เขาไม่มีความสุขดังนั้นเขาจึงหาที่ที่จะนั่งลงหยิบชาจากซุนเย่ซวนและชิมมันอย่างระมัดระวัง ซูเจียหยุนมองเขาและซุนเย่ซวนด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่ง คุณซุนฝีมือคุณดีจริงๆแม้แต่การชงชายังอร่อยเลยองครักษ์หนุ่มรูปงามยิ้ม พี่องครักษ์คุณสุภาพเกินไปคนในชนบทไม่มีชาดีๆตราบใดที่คุณชอบมันซุนเย่ซวนยิ้ม คุณซุนไม่เคอะเขินเหมือนผู้หญิงคนอื่นเธอใจกว้างจริงๆเราชอบจัดการกับคนแบบนี้องครักษ์พูดต่อ แคกแคกซูเจียหยุนชำเลืองมององครักษ์แล้วคำรามไปด้านข้างองครักษ์มองไปในทิศทางที่เขามองด้วยความงงงวย และเมื่อเขาเห็นใบหน้าของโอหยางอี้ฟานเขาก็หุบปากลุงซุนเนื้ออบแห้งของคุณอร่อยจริงๆ ครั้งนี้เราเตรียมวัตถุดิบไว้ให้แล้ว คุณช่วยเราทำเนื้ออบแห้งหน่อยได้ไหมเราจะจ่ายค่าฝีมือเององครักษ์วัยกลางคนอีกคนพูด นี่ซุนหยวนเจี๋ยมองไปที่ซุนเย่ซวนในเรื่องนี้มีเพียงซุนเย่ซวนเท่านั้นที่สามารถตัดสินใจได้และคนอื่นๆในครอบครัวซุนไม่สามารถตัดสินใจได้แน่นอนซุนเย่ซวนกล่าวแต่ฉันมีข้อแม้คือต้องส่งเหยื่อทั้งหมดไปที่เมือง และฉันวางแผนที่จะรับสมัครคนจำนวนมากที่นั่นเพื่อช่วยจัดการกับมัน ในตอนแรกฉันเพียงตัดสินใจย้ายเหยื่อลงมาหนึ่งโหลจึงไม่มีความจำเป็นต้องหาคนอื่น อย่างไรก็ตามตอนนี้มีการย้ายเหยื่อหลายร้อยตัวลงมาแล้วหากคุณต้องการกำจัดพวกมันในเวลาอันสั้นที่สุด คุณต้องหาคนอื่นช่วย องครักษ์ของศาลาว่าการคุยกันและรู้สึกว่าไม่มีปัญหา อย่างไรก็ตามพวกเขามีเกวียนวัวอยู่หลายเล่ม และอีกไม่กี่ก้าวก็จะเสร็จ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องคุยกันตอนนี้คือจะย้ายไปที่ใด ซุนเย่ซวนได้ตัดสินใจแล้วเงินของครอบครัวของพวกเขาถูกใช้เพื่อซื้อที่ดินหลายสิบเอเคอร์ และส่วนที่เหลือตัดสินใจที่จะใช้สร้างบ้านใหม่ไม่มีเงินพิเศษที่จะซื้อบ้านในเมือง ทางเลือกเดียวคือขอความช่วยเหลือจากเหมิงจือเซียว อย่างไรก็ตามพวกเขามีความสัมพันธ์แบบร่วมมือกัน หากพวกเธอไม่ใช้ประโยชน์จากมันมันจะไม่ทำร้ายจิตใจของพันธมิตรหรือไม่ ทรัพยากรที่ดีเช่นนี้จะสูญเปล่าหากไม่ได้ใช้ หมิงเย่ใจรู้จักหรือไม่ โปรดหาเจ้าของหมิงเย่ใจและบอกว่าฉันส่งมันไปแล้วและขอให้พวกเขาช่วยเก็บรักษามัน ซุนเย่ซวนยิ้ม โอหยางอี้ฟานขมวดคิ้วหมิงเย่ใจ สาวน้อยรู้จักเขาได้อย่างไร ด้วยความสามารถของเด็กนั่นที่โกหกคนตายโดยไม่ต้องชดใช้ สาวน้อยคงไม่ตกอยู่ในเงื้อมมือเขาใช่ไหม โอหยางอี้ฟานผู้ซึ่งกำลังจะจากไปหลังจากนั้นไม่นาน รู้สึกถึงวิกฤตอย่างลึกซึ้ง เขาคิดหาวิธีที่จะยึดหัวใจของสาวน้อยไว้แน่นเพื่อที่เธอจะได้ไม่ถูกคนอื่นลักพาตัวไป เมื่อซุนหลิงหยางและคนอื่นๆกลับมาครอบครัวซุนก็ยุ่งอยู่กับการส่งเหยื่อไปยังเมือง ก่อนมืดเหยื่อที่เหลืออีกหลายสิบตัวก็ขยับในที่สุด เดิมทีซุนเย่ซวนต้องการไปดูแต่มันสายเกินไปแล้ว และเธอไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ดังนั้นเธอจึงต้องไปหาเหมิงจือเซียวในวันรุ่งขึ้น อันที่จริงเธอรู้สึกโล่งใจมากที่ได้ส่งมอบสิ่งของให้กับเขา เธอเชื่อว่าเขามีวิธีทำให้เหยื่อสดอยู่เสมอ เพื่อรักษาวัตถุดิบอันมีค่าขุนนางเหล่านี้จึงตั้งห้องเก็บน้ำแข็งไว้ที่บ้านเสมอ ด้วยสถานะของเหมิงจือเซียวเขาต้องมีเรื่องแบบนี้ด้วย บทที่ 119 ในคืนนั้นครอบครัวซุนได้เชิญสมาชิกในครอบครัวของโอหยางอี้ฟานและหูหลัน และอีกหลายสิบคนมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง ตระกูลซุนยังแจกจ่ายหมูป่า5ตัวให้กับตระกูลของหูหลัน คุณย่าหลี่หูต้าหนิวและหูหลันปฏิเสธอย่างรุนแรงแต่ทุกคนในตระกูลซุนมอบให้พวกเขาอย่างจริงใจ และพวกเขาไม่สามารถปฏิเสธออกไปได้ ตระกูลหูรู้สึกขอบคุณพวกเขามากและรีบไปช่วยพวกเขาทำสิ่งต่างๆ ซุนเย่ซวนนำเหล้าหัวเตียวที่ซื้อมาใหม่และเติมชามขนาดใหญ่ให้เต็มสำหรับผู้ชายบนโต๊ะ เธอยังซื้อแก้วเหล้าด้วยแต่ผู้คนที่นี่ล้วนแต่เป็นคนหยาบกระด้าง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีของหรูหราเช่นนี้ ผู้คนหลายสิบคนถูกแบ่งออกเป็น2โต๊ะ 1โต๊ะสำหรับผู้ชายและอีกโต๊ะหนึ่งสำหรับผู้หญิงและเด็ก ซุนหลิงหยูและซุนหลิงหยางนั่งด้วยกัน ซุนหยวนเจี๋ยและหูต้าหนิวนั่งตรงข้าม และโอหยางอี้ฟานนั่งคนเดียว โต๊ะซุนเย่ซวนเรียบง่ายแม่ของหูหลันนั่งกับซุนหมิงซื่อ หูหลันนั่งกับซุนเย่ซวน คุณย่าหลี่นั่งกับซุนหลิงฮวนและซุนเย่ซือนั่งคนเดียว บนโต๊ะมีอาหารมากกว่า1โหลรวมถึงเนื้ออบแห้งที่ทำในวันนี้ อาหารจานร้อน8จานและอาหารจานเย็น3จาน มื้ออาหารของตระกูลซุนค่อนข้างดีเมื่อเร็วๆนี้ และพวกเขายังสามารถถืออาหารมันเต็มโต๊ะนี้ไว้ได้ ตระกูลหูไม่สามารถทำได้แม้ว่าหูต้าหนิวจะทำเงินได้บ้างเป็นครั้งคราว แต่ก็หาได้ยากสำหรับพวกเขาที่จะกินเนื้อปีละครั้ง เมื่อเร็วๆนี้เธอได้รับเกียรติจากตระกูลซุนและเธอก็ได้กินหลายครั้งในเวลาเพียงครึ่งเดือน พี่สะใภ้ครอบครัวของคุณหมดความลำบากแล้ว หูจางพูดอย่างเขินอาย มีอาหารอร่อยมากมาย ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยและวันนี้ฉันรู้สึกประทับใจคุณมาก ซุนหมิงมองไปที่หูจางด้วยรอยยิ้ม ใส่เนื้อชิ้นหนึ่งลงในชามของเธอ พูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า ยินดีต้อนรับเราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน ทำไมคุณถึงสุภาพกับฉัน ฉันไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ หูจางซื่อนั่งอยู่ที่นั่นอย่างเขินอาย ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอิจฉา แต่ทำไมวันนี้มีสัตว์ร้ายเยอะจัง แคกแคกมีไอเบาๆมาจากโต๊ะของชายคนนั้นเมื่อหูจางได้ยินสิ่งนี้เธอก็ปิดปากและไม่กล้าพูดเรื่องไร้สาระ เธอกินเนื้อในชามด้วยความรู้สึกผิด เมื่อเร็วๆนี้ซุนเย่ซวนเบื่อเนื้อสัตว์เล็กน้อย และกินแต่ผักสีเขียวและอาหารจานเย็นเท่านั้น ซุนหลิงฮวนและซุนเย่ซือยังไม่พอแต่พวกเขายังสามารถรักษามารยาทในการรับประทานอาหารที่หรูหราได้ ไม่จำเป็นต้องพูดว่าซุนหมิงซื่อมีการศึกษาดี หูหลันใช้เวลาส่วนใหญ่กับพวกเขา รู้จักรูปแบบของตระกูลซุน เธอได้เรียนรู้มาเล็กน้อย คุณย่าหลี่เป็นผู้รอบรู้แต่ก็มีรายละเอียดปลีกย่อยที่หยาบกระด้าง มีเพียงหูจางเท่านั้นที่คลานออกมาจากกองผู้ลี้ภัย ไม่เพียงแต่เนื้อส่วนใหญ่บนโต๊ะเข้าไปในท้องของเธอเท่านั้น แม้แต่คัสตาร์ดไข่ที่เตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับลูกสองคนของเธอก็ไม่ละเว้น หูหลันรู้สึกละอายใจจนแทบจะยกศีรษะขึ้นไม่ได้ คุณย่าหลี่ก็ขมวดคิ้วไม่พอใจเช่นกัน การสนทนาที่โต๊ะของผู้ชายคนนั้นมีชีวิตชีวามาก ได้ยินเสียงปังปังปังดังมาจากโต๊ะนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะมองมาทางนี้ เมื่อพวกเขาเห็นพฤติกรรมของหูจาง ซุนหยวนเจี๋ยและซุนหลิงหยางดูเป็นปกติ ซุนหลิงหยูแสดงความรังเกียจ โอหยางอี้ฟานมองไปที่ชามของซุนเย่ซวนด้วยแววตาไม่พอใจ สิ่งที่ง่ายที่สุดคือซุนหลิงฮวนและซุนเย่ซือที่เห็นว่าหูจางซื่อชอบทานอาหารที่พี่สาวของพวกเขาทำมาก พวกเขาเก็บผักมาให้เธอและแม้แต่เอาเนื้อใส่ชามให้เธอ หูจางซื่อกินมันโดยไม่เงยหน้าขึ้น ไม่แสดงความอายเลยทันใดนั้นซุนเย่ซวนก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยเช่นกัน เธอไม่สนใจสิ่งอื่นแต่น้องชายของเธอเป็นสมบัติของเธอ เธอจะปล้นพวกเขาได้อย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะเต็มใจแต่ด้วยวัยของเธอเธอกินอาหารบนโต๊ะเกือบทั้งหมด แล้วทำไมเธอถึงยังแข่งขันกับเด็กๆอยู่ล่ะ อิ่มแล้วพี่ซุนเดี๋ยวฉันพากลับแล้ววันหลังค่อยคุยกัน หูต้าหนิวทนไม่ได้อีกต่อไป เขาลุกขึ้นยืนทันทีและดึงหูจางที่ยังคงต่อสู้อยู่ออกไป หูจางกินมาเป็นเวลานานพอสมควรแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ลิ้มรสอาหารที่อร่อยเช่นนี้ ปากของเธอไม่อยากหยุดเธอเงยหน้าขึ้นและเห็นหูต้าหนิวที่มีใบหน้าน่าเกลียด และจากไปพร้อมกับความรู้สึกไม่เต็มใจ คุณย่าหลี่และหูหลันยืนขึ้นเพื่อกล่าวคำอำลาซุนเย่ซวนชอบหูหลันมากเพราะรู้ว่าซุนเย่ซวนไม่ค่อยได้กินอะไรมาก เธออยากจะเก็บไว้ให้ซุนเย่ซวนกินบ้าง อย่างไรก็ตามหูหลันรู้สึกละอายใจมากในเวลานี้เธอไม่ต้องการเห็นหน้าใคร เธอนึกถึงความคิดเล็กๆน้อยๆของเธอและหวังว่าเธอจะหารอยแตกบนพื้นแล้วแอบเข้าไปได้ ด้วยท่าทางของแม่ของเธอเธอจะเข้าไปในสายตาของตระกูลซุนได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นเธอยังไม่ดีพอสำหรับซุนหลิงหยู หลังจากที่ตระกูลหูจากไปสมาชิกของตระกูลซุนและโอหยางอี้ฟานก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ซุนหยวนเจี๋ยไม่มีกฎมากมายดังนั้นเขาจึงขอให้พวกเขาไปที่โต๊ะและจัดโต๊ะใหม่หากไม่มีสมาชิกของตระกูลหู ตระกูลซุนจะสบายกว่านี้มากน้องชายโอหยางฉันเคารพคุณสำหรับเหล้าแก้วนี้ซุนหยวนเจี๋ยถือชามใบใหญ่และพูดด้วยรอยยิ้ม คุณช่วยครอบครัวซุนของเราเสมอเราจะจดบันทึกไว้ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือในอนาคต ตราบใดก็ตามที่คุณขอเราจะช่วยคุณจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยคุณ โอหยางอี้ฟานหยิบชามเหล้าขึ้นมาและพูดเบาๆลุงซุนจริงๆฉันไม่ได้ทำอะไร ดังนั้นไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นตรงกันข้ามฉันทำให้ชื่อเสียงของคุณซุนเสียหายโปรดยกโทษให้ฉันด้วย ซุนหยวนเจี๋ยโบกมือของเขาและพูดอย่างกล้าหาญคุณชายใหญ่ไม่ต้องขี้อายขนาดนั้นหรอกเพราะจะทำให้คนอื่นดูถูกคุณฉันก็คิดออกเหมือนกัน ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่จะอยู่เป็นเวลานานและตระกูลซุนของเราจะต้องจากไปไม่ช้าก็เร็ว แทนที่จะฟังเรื่องไร้สาระของคนปากเสียที่นี่มันจะเป็นการดีกว่าที่จะหาความสุขที่แท้จริงให้กับเรา สำหรับส่วนคนธรรมดาเหล่านั้นจะคู่ควรกับเธอได้อย่างไร ฉันหมายถึงโอหยางอี้ฟานซุนหลิงอยู่พูดด้วยลิ้นโตฉันถามคุณคุณชอบน้องสาวคนโตของฉันไหม ด้วยคำพูดเหล่านี้ทุกคนในครอบครัวซุนหยุดกินและเงยหน้าขึ้นมองที่โอหยางอี้ฟาน ซุนเย่ซวนรู้สึกประหม่าและขยิบตาให้โอหยางอี้ฟานแต่ฝ่ายหลังไม่ตอบสนอง ซุนหยวนเจี๋ยมองไปที่โอหยางอี้ฟานอย่างเฉยเมยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาหายไปนานแล้ว เขามองซุนหลิงอยู่ด้วยท่าทางประณามแต่เขาไม่ได้หลีกเลี่ยงหัวข้อนี้เห็นได้ชัดว่ากำลังรอคำตอบของเขา แสงที่เฉียบคมส่องประกายในดวงตาที่อ่อนโยนของซุนหลิงหยาง มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าความอ่อนโยนของซุนหลิงหยางคือหน้ากากของเขา และตัวจริงของเขาไม่ใช่ตัวละครที่รับมือได้ง่าย ซุนหลิงฮวนและซุนเย่ซือมองไปที่โอหยางอี้ฟานอย่างอยากรู้อยากเห็น เด็กๆของคนยากจนเป็นผู้นำครอบครัวตั้งแต่เนิ่นๆและเด็กๆในสมัยโบราณนั้นแก่แดด และมีคนจำนวนมากที่มั่นหมายตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องปิดบัง พวกเขามีความประทับใจที่ดีต่อโอหยางอี้ฟานถ้าเขาเป็นพี่เขยคนโต เขาจะดีกว่าหูฉางเจอคนนั้นมาก คุณซุนเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆไม่น่าแปลกใจเลยที่จะชอบเธอ ฉันไม่มีอะไรต้องปิดบังเมื่อฉันต้องทำตัวกล้าหาญ โอหยางอี้ฟานมองไปที่ซุนเย่ซวนและพูด ซุนเย่ซวนหน้าแดงและมองเขาด้วยความโกรธ เธอไอเบาๆเปลี่ยนเรื่องแล้วพูดว่า พ่อแม่อาหารเริ่มเย็นแล้ว หยุดพูดคำแปลกๆพวกนั้นได้ไหม พี่สาวขี้อาย ซุนหลิงฮวนชี้ไปที่ซุนเย่ซวนแล้วยิ้ม ดูสิดูสิสีแดงเหมือนแอปเปิลเลย ถ้าคุณไม่อยากกินฉันจะเอาไปทันทีมิฉะนั้นคุณจะหัวเราะเยาะฉันเมื่อคุณอิ่ม ซุนเย่ซวนฮึมฮัม พ่อแม่ท่านไม่อยากพบฉันหรือ อยากจะให้ฉันแต่งงานให้เร็วที่สุด ถ้าไม่ใช่แบบนี้ทำไมคุณถึงทำเหมือนอยากจะลากคนมาแต่งงานกับฉัน มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครต้องการฉัน ฉันจึงต้องบังคับคนอื่น บทที่ 120 ซุนเย่ซวนจ้องมองทุกคนอย่างยั่วยวน ทุกคนเห็นว่าเธอโกรธมากจากความอับอาย และพวกเขาก็ไม่กล้าล้อเลียนเธออีกต่อไป พวกเขาได้ลิ้มรสอาหารที่อร่อย คิดถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากในอดีต และขอบคุณเทพธิดาแห่งยาที่เปลี่ยนแปลงซุนเย่ซวนในใจของพวกเขา ที่นี่ไม่มีตระกูลหูและคนอื่นๆก็รับประทานอาหารอย่างหรูหราราวกับว่านี่ไม่ใช่อาหารในสวนเล็กๆ แต่เป็นงานเลี้ยงของราชวงศ์ โอหยางอี้ฟานมองไปที่ทุกคนในครอบครัวซุน ทิ้งความสงสัยไว้ในใจ ในอดีตเขารู้สึกว่าสมาชิกของตระกูลซุนนั้นแตกต่างจากชาวนาทั่วไป ไม่เพียงแต่พวกเขาทั้งหมดดูดีเท่านั้น เมื่อเขาได้สัมผัสกับพวกเขาอย่างใกล้ชิด ความรู้สึกก็ชัดเจนขึ้น และเขาต้องประเมินต้นกำเนิดของพวกเขาอีกครั้ง ฉันจะพาน้องชายโอหยางกลับมันสายเกินไปแล้วเขาดื่มอีกฉันจะถือตะเกียงให้เขาไม่ต้องกังวล ซุนหยวนเจียยืนขึ้นและพูด ส่วนที่เหลือของตระกูลซุนไม่คัดค้าน โอหยางอี้ฟานช่วยพวกเขามาก พวกเขาได้รับรู้สถานะของเขาแล้ว แม้ว่าคุณจะไม่สามารถปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนญาติได้ แต่ก็ไม่เป็นไรที่จะปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนญาติ ซุนเย่ซวนเทน้ำมันตะเกียงลงบนไม้และทำคบไฟให้พวกเขา ตะเกียงน้ำมันธรรมดามีขนาดเล็กเกินไปและดับเมื่อถูกลมพัด มีประโยชน์อย่างไร ส่วนของเราฉลาด ซุนหยวนเจี๋ยสงสัยว่าหวังโปกำลังขายแตงและโอ้อวดต่อหน้าคนภายนอก เขาไม่แสดงอาการเขินอายเลยแม้แต่น้อย น้องชายโอหยางไปกันเถอะ โอหยางอี้ฟานไม่ต้องการให้ซุนหยวนเจี๋ยส่งเขา แม้ว่ามันจะค่อนข้างไกลจากบ้านของซุนไปยังกระท่อมของเขา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเดินทางตอนกลางคืน และบางครั้งเขาก็ไปค้างคืนบนภูเขาด้วย อย่างไรก็ตามเขาพบว่าซุนหยวนเจี๋ยมีบางอย่างอยู่ในใจ ราวกับว่าเขามีเรื่องจะพูด ดังนั้นเขาจึงยอมรับคำแนะนำของเขา ก่อนจากไปเขามองดูซุนเย่ซวนอย่างลึกซึ้ง และท้ายที่สุดความเงียบก็ดังกว่าคำพูด ซุนเย่ซวนยังคงโต้เถียงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ และเพิกเฉยต่อเขา ในความเป็นจริง เธอเข้าใจว่าโอหยางอี้ฟานเป็นคู่ที่ดี แต่เธอยังเด็กและไม่ต้องการคิดเรื่องการแต่งงาน ในฐานะคนสมัยใหม่ร่างกายของเธอในสมัยโบราณมีอายุเพียง 14 ปี และก่อนหน้านี้เธอขาดสารอาหารและดูเหมือนถั่วงอกเล็กๆ มันไร้ความสามารถจริงๆที่เธอจะแต่งงานและมีลูกตอนนี้ หลังจากที่ซุนหยวนเจี๋ยและโอหยางอี้ฟานจากไปแล้ว ซุนเย่ซวนก็ต้องการที่จะทำความสะอาดโต๊ะอาหารเย็น อย่างไรก็ตามซุนหมิงซื่อขโมยงานในมือของเธอและขอให้เธอพักผ่อนก่อนหน้านี้ ซุนเย่ซวนคิดว่าเธอจะไปเมืองพรุ่งนี้เช้า ดังนั้นเธอจึงไม่ได้แข่งขันกับซุนหมิงซื่อเพื่ออะไรสักอย่าง เธอกลับไปที่ห้องปิดประตู ตอนนี้เธออาศัยอยู่กับซุนเย่ซือ การเข้าและออกจากพื้นที่ไม่สะดวกนัก ทุกคืนมักจะต้องรอให้ซุนเย่ซือหลับก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่จากนั้นก็ทำงานทั้งคืนจนเกือบรุ่งสางก่อนที่จะออกมา เมื่อธุระในวันพรุ่งนี้สิ้นสุดลง เธอจะขอให้ซุนหยวนเจี๋ยรีบหาคนมาสร้างบ้านใหม่ เธอต้องการห้องแยกต่างหากซึ่งสะดวกสำหรับการจัดการพื้นที่ มีผักสดมากมายในพื้นที่เพียงพอสำหรับกินเป็นเวลา1 ปีครึ่งเธอไม่ได้วางแผนที่จะปลูกผักเมื่อเร็วๆนี้ มีเพียงแค่สมุนไพรหากมีผักชนิดใหม่ๆที่คุณต้องการรับประทาน คุณสามารถปลูกไว้บริเวณรอบนอกกระท่อมและเก็บผักเหล่านั้นกลับคืนได้ ว้าว ฉันพูดถูกไหมนี่เป็นพื้นที่ของฉันจริงๆเหรอ ซุนเย่ซวนมองไปที่พื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองและพูดอย่างมีความสุข สมุนไพรเหล่านั้นรอดชีวิตมาได้ดังนั้นฉันไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อยาข้างนอกถ้าฉันปวดหัวในอนาคต แต่คุณรู้สึกอย่างไรที่พื้นที่นั้นใหญ่ขึ้น อาจเป็นเพราะฉันคิดมากไปเอง แต่ฉันจำได้ชัดเจนว่าเมื่อวานนี้ไม่มีสถานที่ให้วางเท้าที่นี่ ซุนเย่ซวนยังคงยุ่งอยู่ในพื้นที่โดยไม่รู้ว่าชายสองคนกำลังสนทนาอย่างลึกซึ้ง ในสนามซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของซุน บทสนทนาของพวกเขาหมุนรอบตัวเธอ น้องชายโอหยางสิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้จริงใจใช่ไหม ซุนหยวนเจี๋ยมองไปที่โอหยางอี้ฟานอย่างเฉยเมย